สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ถามมาเราก็ตอบไปนะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายในเรื่อง comparative หรือการเปรียบเทียบโดยการใช้ as as นะครับ ทีนี้ในข้อที่หนึ่งนะครับ Athens is older than Rome นะครับ Athens is older than Rome เราก็จะบอกว่า Rome isn't as old as Athens นะครับ ในข้อหนึ่งเนี่ย ประโยคที่เขาให้มาก็คือบอกว่าเอเธนเนี่ยนะครับ มันเก่ากว่าโรมนะครับ ตัวอย่างนี้เขาก็เฉลยว่า เขาก็จะพูดว่าโรมเนี่ยมันไม่เก่าเท่าเอเธนส์คำว่าโรมไม่เก่าเท่าเอเธนส์หรือ Rome isn't as old as Athens ก็คือเอเธนส์นั้นมันเก่ากว่า มันคือความหมายเดียวกัน แต่ว่าเอาท้ายประโยคมาไว้หน้าประโยค เอาหน้าประโยคไปไว้ท้ายประโยค มันแค่เขียนกลับกันนะครับ ข้อ2นะครับ คุณครูจะทำทั้งหมดเลยนะครับ ข้อ2 My room is bigger than yours นะครับ อันนี้ก็คือห้องของเราเนี่ยใหญ่กว่าห้องของคุณ เราก็ต้องบอกว่าห้องของคุณเนี่ยมันไม่ใหญ่เท่าห้องของฉันนะจ๊ะ ก็เป็น your room isn't as big as mine นะครับ ก็คือห้องของคุณมันไม่ใหญ่เท่าห้องของฉันนะจ๊ะ มันกระจอกจ้านะครับ ข้อ3 you got up earlier than me เฮ้ย you ตื่นเช้ากว่าฉันนะ เราก็บอกว่า ฉันไม่ได้ตื่นเช้าเท่าเธอนะจ๊ะ เพราะคนขยันไม่เจ้าประคุณ I didn't get up as early as you นะครับ ในข้อ 4 We play better than them เราเล่นเจ๋งกว่าพวกเขาเลยนะครับ ทีนี้เขาให้เราเติมเขาขึ้นต้นด้วย they มา ก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเล่นเจ๋งไม่ได้เท่าเราเลย กระจอกกระจอกมากกระจอกมากนะครับ They didn't play as good as us นะครับ เปลี่ยน we เป็น us นะครับ ในฐานะที่เป็นกรรมนะครับ ข้อ 5 I've หรือว่า I have been นะครับ here longer than you ฉันอยู่ที่นี่มานานกว่าเธอนะจ๊ะ มันคนละรุ่นกันนะจ๊ะ โอเค เราก็ต้องทีนี้เขาให้คำตอบมา you ขึ้นต้นด้วย you นะครับ คุณนะครับ ไม่ได้อยู่ที่นี่นานเท่าผมนะครับ อย่ามาล้อเล่นนะครับ You haven't been here as long as me นะครับ ในข้อ 6 นะครับ เป็นข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดแรกนะครับ She's more nervous than him โอ้ย เธอนี่กระวนกระวายมากกว่าเขาอีกนะ โอ้โห เธอนี่แบบ ติ๊งต้องอะว่างั้นนะครับ แล้วก็กำหนดให้มาก็คือ he ก็จะบอกว่า he เนี่ยเขาไม่ใช่คนที่กระวนกระวายเท่าเธอเลย ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ He isn't as nervous as her นะครับ เขาไม่ใช่คนกระวายเท่าเธอ เขาเป็นคนที่สงบนะครับ ต่อมาในแบบฝึกหัดที่สอง ข้อหนึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ Athens is older than Rome. Athens is older than Rome. เอเธนนั้นเก่ากว่าโรมมากนะครับ จะบอกให้ โรมนี่เด็กๆเลยนะครับ ในข้อสอง I didn't watch TV as much มันเป็น as ก็ต้องตามด้วย as อยู่แล้วแน่นอนนะครับ as much as you นะครับ เราไม่ได้ดูทีวีมากเท่าคุณ เราไม่ได้บ้าทีวีนะครับ ข้อสาม You eat more than me. More ต้องตามด้วย than อยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ข้อสี่ I เอ้ยขอโทษนะครับ am more tired today จุดจุดจุด I was yesterday มี more ก็ต้องอยู่กับคู่กับ than นะครับ คือจะบอกว่าผมเนี่ยเหนื่อยมาก วันนี้เหนื่อยกว่าเมื่อวานนะครับ ไม่รู้ไปทำว่าอีหยังก็นะครับ I'm more tired today than I was yesterday. ข้อ 5 Joe isn't as intelligent มี as ก็ต้องตามด้วย as นะครับ as he thinks นะครับ โจไม่ใช่เป็นคนที่ฉลาดเท่ากับที่เขาคิดนะครับ จริงๆนะครับ เขาเป็นคนซื่อบื้อ อันนี้ครูเติมเองนะครับพูดเล่น ข้อ 6 Belgium is smaller than Switzerland นะครับ เบลเยียมนั้นเล็กกว่าสวิตเซอร์แลนด์มากๆ เบลเยียมนั้นเด็กๆ is a baby เลยนะครับ บราซิลข้อ 7 isn't as ต้องตามด้วย as เหมือนกันครับ as big as Canada นะครับ เขาบอกว่าประเทศบราซิลเนี่ย มันไม่ได้ใหญ่เท่าแคนาดานะจ๊ะนะครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ในข้อ 8 I can't wait longer than longer มีเสียง longer than ใส่ than เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ I can't wait longer than an hour ผมรอต่อไปอีกชั่วโมงไม่ได้แล้ว ผมจะตายอยู่แล้วนี่เนี่ยนะครับนักเรียนครับก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับ มีอะไรนักเรียนก็ถามมายินดีช่วยเหลือนะครับ พบกันใหม่ได้ใน VO ถนัด
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding. And do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.